นะ เอ้ยมา มาดิ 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 ครับแล้วก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ BNN SPIN นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Playrich นะครับ กับเกม Magic Kitty นะครับ จากค่าย SpadeGaming นะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงเวลา bonus time พอดีนะครับเพื่อนๆ กลุ่ม bonus time นะครับ ก็จะทำการแจ้งเกมนะครับ ว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดีนะครับ เป็นเกมที่มีอัตราการจ่ายสูงนะครับ คัดสรรมาให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการกลุ่ม bonus time นะครับ ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับ ด้านล่าง เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไปฮะ ไปลุยกับ Magic Kitty กันดีกว่าครับ เจ้าไวล็อกของเรานะครับ ไปอู้อันนี้ผมเล่นไว้แล้วนะครับ มันมาลองเล่นดูนะ วายมันเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ มันเป็น ไวล็อกนะครับ นี่ฮะ bet ต่ำสุดนะครับ ห้าบาท free spin ซื้อ free spin นะครับ ห้าสิบ เท่าจากเดิมพัน และก็ หนึ่งร้อย เท่าจากเดิมพันนะครับ ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กับ ห้าร้อย นะครับ ไป ลุยกันเลยดีกว่าฮะ วันนี้จะอยู่มุมๆสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ บางท่านอาจจะเบื่อนะครับ พี จี นะครับ โอ้โห เกลือ นะครับ ก็เลยมี bonus time ของ SpadeGaming นะครับ มา วายเกมนี้นะครับ มันเข้า free spin ไปนะครับ มันจะล็อกนะครับ ล็อกเหมือนวายเวทโกนะครับเพื่อนๆ วายเวทเกลือนั่นแหละ โอ้ยังไงล่ะเนี่ยต้องได้ scatter สามตัวนะครับ เกมนี้นะครับ เจ้าหนูเห็นไหม เจ้าหนูถือไอ้โหลน้ำยาปีศาจอยู่นะครับ โอ้ ไม้กวาด แฮร์รี่พอตเตอร์ เป็นเกมลายเส้นนะครับ อุ้ยน้ำยา อุ้ยหม้อ อุ้ยหนูสองตัวว่ะ หนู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  เข้าแล้ว สิบหมุนนะครับ ไป
ลุย อู้ สวย โอเคได้อยู่ฮะ วาย จ่ายสามแถวอยู่ครับ เอาอีก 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 โอเค ไม่เห็น ไม่เห็นในตัวท้าย เปลือกกล้วยไม่มีประโยชน์เลยฮะ <laughs> ปากดำเลยกล้วย มาอีก มาอีก ไปตามพวกมาอีก เออ นั่นแหละเมียว หมุนสุดท้าย อุ้ยได้หม้อไหมน่ะ ไม่ได้อีก โอ้
สองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท จะขยับเบรกกันหน่อยครับ ลองใช้เทคนิคของหลายๆเกม ดูนะฮะ มันจะใช้ได้เปล่า เข้าแล้วขยับเบ็ดนะครับ เข้าแล้วขยับเบ็ด ผมว่ามันน่าจะใช้ได้กับ ทุกค่ายนะครับ แต่จะไม่ทุกเกมนะ ยังไงล่ะเพื่อน อุ้ยวาย เอาได้ตัวเดียวเหรอ มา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 หนู เออ ต้องงั้น
อุ้ยโอเค วายสวยอยู่ฮะ วายสวยวายสวยครับ อุ้ยหมวกคัดสรร ภาพเกมนี้มันแฟนตาซีดีนะครับ สีสันสดใส อุ้ยวายสวย มาอีก มาอีก อีกสองหมุนเนี่ย มันมี big win หรือเปล่า เกมนี้ มีว่ะ <laughs> big win ไปก่อนครับ
อุ้ยวาย เต็มหน้าด่านเลยอะ ไป เบ็ดสิบห้าแล้ว ลืมเลย เอาทุนมาเท่าไหร่ ประมาณสามร้อยเนี่ย เมียว ไม่ใช่เรียกแมวนะ เรียกหนูนะครับ <laughs> ออกมาเจ้าหนู หุยหม้อ เอ้าไม่บิ๊กวินเหรอ อะไรวะ ไม่เงียบนะเพื่อนนะ เอ้ยมา มาดิ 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 มาดินี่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 เออโอ้โห แจ๋วแหววแจ๋วแหวว
สิบหมุนไป ขอไว้แบบเต็มแผงเลยได้ไหมห้าแถวเลยอะ โหลยาดอง มาอีกมาอีกไว้มาอีก ไม่พอไม่พอ อุ้ยสีสวยสีสันสดใส หม้อป่ะได้หม้อนะครับ หม้อกับขวดยา ไม้กวาดกับหมวก แน่นอน อู้ เจ็ดร้อยแล้วข้างบนน่ะ หุ้ยหนูมันลงมากักดูดิโอ้ แปดร้อยสามสิบสี่บาท
พันหกแล้ว อีกหน่อยอีกหน่อยนึง ไปขยับเบ็ดกันครับ นี่เท่าไหร่อ่ะยี่สิบห้าหรอ เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย กดทีเดียวมา <laughs> วู้
ต้องงั้น เออ กดทีเดียวมาเลย Big ป่ะ big ป่ะ big ป่ะ big ไม่ได้เอาไม่ big เหรอ เอา ทำเหมือน big <laughs> นึกว่า big win เอา big อะของแท้นี่ของแท้ ลงหม้อไป ลงหม้อไป อ่าในหม้อมีตังค์หรือเปล่า <laughs> Big เปล่า big เปล่า โอ้ยไม่ big หมุนสุดท้าย big เปล่า โอ้ มาทีเดียว ก็หลอมๆไปฮะหลอมๆไปนะครับเพื่อน พันสี่สิบแปดบาท
วู้ เอาทุนมาที่ สามร้อยนะครับประมาณสามร้อย นั่นแหละสามร้อย <laughs> นะครับบวกกลับไปที่ สองพันหกร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ ปรบมือเลยฮะ นะครับคำใดวาจาใดไม่สุภาพนะครับกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการกลุ่ม Bonus Time นะครับก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับ ด้านล่าง นะครับ แล้วไปเจอกันในกลุ่มนะครับเพื่อนๆสำหรับกลุ่ม Bonus Time นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ BNN SPIN ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>